สวัสดีค่ะ เอค่ะ
สวัสดีค่ะ ซิมค่ะ
ค่ะ พวกเราทีมขาย Isuzu พระนครสาขารามอินทรากมแปดนะคะ วันนี้เรามีสองรุ่นมาแนะนำลูกค้านะคะ นั่นก็คือรุ่นอะไรคะพี่ซิม
จะเป็นรุ่นเอ่อตัวตัว
สี่ประตู
Z ค่ะ
ค่ะ รุ่นมาตรฐานนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่
แปดแสนสี่หมื่นบาทค่ะ
แปดแสนสี่หมื่นบาท แล้วซ้ายมือของเรานี่เป็นรุ่นอะไรคะ
เป็นรุ่นแคปนะคะ ตัวนี้ราคาที่
แท็บ
เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
อ๋อฮะเป็นเป็นรุ่น Highlander ยกสูงรุ่น Z
เป็นตัว Z เหมือนกัน
ใช่ค่ะ รุ่นเกรด Z นะคะ
ค่ะ
สี่ประตูรุ่นมาตรฐานเกรด Z นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น บาท แล้วก็แท็บยกสูงนะคะ Highlander ค่ะ หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะโอ้โห
ใช่ค่ะ
ราคาแบบนี้นะคะ ผ่อนสบายสบายสองรุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงคะคุณซิม
สองรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวให้ชมด้านหน้าสังเกตได้ว่า
แนะนำก่อนชมด้านหน้าเลยค่ะ
กระจังหน้าไฟหน้าเนี่ยคือคล้ายกันนะคะ
คล้ายกันถ้าดูแบบว่าไม่ไม่ไม่นี่มากก็จะคล้ายกันเลย
คุณซิม ใช่ค่ะ ก็แตกต่างกันตรง
ส่วนไฟ ไฟตัดหมอก
ตัว ความกว้างของกระจังหน้าตัวนี้นะคะ
ใช่ ใช่ด้วย
เออดูยิ้มก็ แล้วก็ข้อแตกต่างอีกอันหนึ่งก็คือไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอก
ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งตำแหน่งจะวางไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะวางเป็นคู่กันเลย ส่วนตัวนี้คือจะวางตั้งนะคะ
อ่า
แนวตั้งนะคะ
ค่ะ
จะดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง ทั้งสองแบบนี่คือเก๋คนละแบบนะคะ
ค่ะ อ่ะฮะ โอ้โห แบบเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สามารถเลือกได้ว่าคุณลูกค้าชอบ เอ่อ หน้าตาแบบไหน หรือว่าจะชอบเตี้ย หรือว่าชอบสูงนะคะ
ค่ะ โอ้โห แล้วก็ตัวล้อแม็กนี่เป็นยังไงคะ
ล้อแม็กของเราถ้าสำหรับตัวเตี้ยตัวนี้
ตัวนี้จะเป็น ขอบสิบหก
ขอบสิบหกใช่ค่ะ
ใช่ค่ะดีไซน์เท่นะคะ เป็นสีบรอนเงินสีทูโทนนะคะ
สีบอลเงิน ใช่ค่ะ
สีสีเงินดำนะคะ ตามรูปที่เราแทรกให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นล้อ
ล้อแม็กเหมือนกัน
ล้อแม็ก เป็นสีเงิน
เงินเหมือนกัน
อันนี้ล้อแม็กตัวรุ่น Z เนี่ยจะเอ่อจะเป็นลายเดียวกับรุ่นเกรด L นะคะแต่ว่ารุ่น
ใช่ค่ะ
Z เนี่ยก็คือจะมีออปชันเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีเบาะหนังเนาะ
มีเบาะหนัง ตัว Z นี่ไม่ต้องเปลี่ยนเบาะหนังเลย
ใครที่
เบาะหนังมาจากโรงงานเลยค่ะคุณเอ
ใช่ มาพร้อมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฟังก์ชันการใช้งานก็มีมีจอให้ไหมคะคุณซิม
ตัวนี้เหรอคะ ตัวนี้มีมีจอให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ มีจอให้ ค่ะ รองรับได้ทาง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ จอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัย โอ้โหหรูหรานะคะ
สามารถแบบกดได้สบายเวลาจะเปลี่ยน เอ่อ ฟังเพลงสถานีไหนอะไรเปลี่ยนได้เลย หรือเราล็อกไว้เลยก็ได้นะ
อ๋อค่ะ
ล็อกไว้เลยก็ได้ค่ะคุณเอ๋
ค่ะ
ค่ะ
โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ดาวน้อยนะคะ เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำเลยนะคุณเอ๋
ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยคุณซิม
ขับฟรีเก้าสิบวันเงื่อนไขดีไหมคะ
ค่ะ
ขับฟรีเก้าสิบวันนี้ต้องเป็นลูกค้ายังไงหรือเปล่าคะคุณเอ๋
ขับฟรี เก้าสิบ วัน ไม่ค่ะ ลูกค้าทั่วไปได้เลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ ดาวมากดาวน้อยก็คือได้เงื่อนไขแต่ว่าอันนี้ก็จะต้องเป็นเงื่อนไขของ ตรีเพชร Isuzu Leasing นะคะขับฟรีเก้าสิบวัน แล้วที่สำคัญอยากจะบอกอันนี้มากเลยเป็นเป็นโปรโมชั่นใหม่สำหรับเดือนนี้เลยคือ Isuzu ใจดีผ่อนให้สิบสองงวดช่วยออกค่างวดให้สิบสองงวด
ว้าวสิบสองงวดก็คือหนึ่งปีเลยนะ
ค่ะ ใช่โอ้โห
โอ้โหทุ่นทุ่นทุ่นเงินได้เลยนะคะ
ใช่ใครสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาใน inbox ของเพจ Isuzu พระนครสาขารามอินทรากมแปดได้เลยนะคะแล้วก็
คุณเอ๋มีอะไรจะบอกไหม
เดี๋ยววันที่ วันที่ยี่สิบสามนะคะที่จะถึงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีไลฟ์สดนะคะ
ไลฟ์สดที่โชว์รูมนะคะ
ใช่ค่ะ
จะมีรอบเดียวนะคะรอบนี้มีรอบเดียวเท่านั้นนะคะก็คือเวลา
ก็คือ รอบเที่ยงนะคะเที่ยงตรงก็คือจะเป็นงาน Isuzu Happy Face นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมีแจกของรางวัลรอบนี้ก็คือจะมีสาระ นะคะความบันเทิงนะคะแบบครบครันจุใจแจกของรางวัลเหมือนเดิมใครที่จองมาเดือนนี้นะคะก็จะมีจับแจกนะคะรางวัลใหญ่ๆ
เดิม
ใช่ค่ะเดือนที่แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะที่ใครที่ได้รับของรางวัลไปนะคะนะคะแล้วก็ โปรโมชั่นนะคะตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าจุใจมากเลยอะค่ะ
มีหลายโปรมากเลยนะคะสามารถเลือกได้เลยนะโปรของเราไม่ว่าจะเป็นการดาวน้อย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
โปรออกเงินน้อย
อ่า
ผ่อนระยะยาวถึงเจ็ดปี
ใช่เดือนนี้ขายดีมากเลยนะคะ
ใช่
อันนี้รุ่นที่แนะนำตัวนี้นะคะใครที่แบบว่าอยากจะได้ออปชั่นแบบครบๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องออปชั่นเต็มจัดเต็มก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะได้เอาไปอย่างสี่ประตูเนี่ย
เป็นตัวฮอต ค่ะ ครอบครัวได้เลยบรรทุกของได้
ครอบครัวเป็นรถครอบครัวได้เลยนะคะแล้วก็ตัวเกรด Z เนี่ยมาพร้อมกับเบาะหนังเลยทีเดียวขอย้ำราคาอีกทีนึงเมื่อกี้ตัวสี่ประตู
ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ
หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ดี ดี ไอ เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
แปดแสนสี่หมื่นบาทเท่านั้นนะคะ
แปดแสนสี่หมื่นบาทแล้วเป็นแคป Highlander ยกสูง หนึ่งจุดเก้า
ตัวนี้จะอยู่ที่
เกรด Z
เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันบาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทโอ้โหราคานะคะย่อมเยานะคะดาวน้อยผ่อนสบายผ่อนยาวๆเลยของเราสามารถยาวได้ถึงแปดสิบสี่งวดเลยทีเดียวนะคะดาวน้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แถมนะคะช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะดอกเบี้ยพิเศษสุดๆ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้เงินดาวออกรถเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็เงื่อนไขเป็นไปตามไฟแนนซ์แล้วก็บริษัทกำหนดนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งวันในวันที่ ยี่สิบสามนะคะ
สิบสามมิถุนายนเวลาเที่ยงตรงนะคะจะมีการไลฟ์สด
มิถุนายนนะคะ ค่ะ ค่ะเราก็จะมีการไลฟ์สดนะคะในงาน Isuzu Happy Face นะคะก็จะมีแจกของรางวัลจับแจกนะคะในช่วง
เฟซค่ะ
วันที่ ยี่สิบสาม นี้ก็จะมีสาระความบันเทิงนะคะใครที่กำลังรอของแถมของแจกนะคะอย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะคะในวันที่
ครบครัน
ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเอกับพี่ซิมเดี๋ยวจะมี รถอะไรมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าอีกนะคะ ก็ติดตามได้ที่เพจ Isuzu พระนครสาขารามอินทรากมแปดนะคะ โปรโมชั่นดาวน้อยยังมีอีกเพียบเลยนะคะ สามารถหรือโทรสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์
ศูนย์สองเก้าสี่หกสี่พันนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ